กลับมาแล้วค่ะ นี่ดิฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อายุ สามสิบสาม แล้ว
พอทราบอายุของตา
ค่ะ
ดิฉันมีเพื่อนเป็นผู้ชายที่ทำงานออฟฟิศ
น้องเอ๋ย เป็นยังไง
จะฮือฮามากเวลาที่ได้คบกับผู้หญิงมหาวิทยาลัย
อ่าฮะ
ใส่ชุดนุ่งสั้นเพราะ
เพราะอะไรรู้ป่ะ ประสบการณ์เยอะ
วัยขบเพาะ
ผ่านมาเยอะ
ไม่คือผู้ชายเนี่ยจะชอบหาเด็กถูกปะ
อืม
อืม
แต่วันนี้จะมาบอกว่าไม่เด็กก็ดี
อ่
เดี๋ยวตัวอย่างเช่น
เออ
า
สามสิบ up อย่างเงี้ยดีตรงไหนหนึ่งผู้หญิง
ค่ะ
สามสิบ up ไม่งองแงไม่มี feel ที่แบบแต่เองทำไมอ่ะเขา
เออ
หรือว่าแบบ
แบบเขาร้องนานอ่ะ
แตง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 แฟนเป็นระนาดไง
เออ ใช่หรือว่าบางทีแบบเฮ้ยทำไมเลิกงานดึกอะมันไม่ไม่ยอมรับเขาอย่าง
จะไม่งองแงเพราะอะไร
เออ
งี้
เพราะผู้หญิง สามสิบเนี่ยรู้แล้วว่าตัวเองเป็นใครชอบอะไร
อืม
อืม
มั่นใจในตัวเอง ดังนั้นพอคุณถามว่าคุณอยากกินอะไรอ่ะจะแบบอะไรก็ได้ก็เลือกให้เราดิไม่มี
อืม อืม
ผู้หญิงสามสิบ
ไม่มี
อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิร้านที่อยู่ด้านซ้ายมือไปจากโรงพยาบาลราชวิถี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
นี่จะคุณเป็นเจ้าของร้านปะเนี่ย
ไม่ใช่คือเรารู้ว่าเราต้องการ
เออ
เออ
อะไรจะไม่งองแงงองแงงข้อสองเข้าใจความรู้สึก
ค่ะ
อืม
นะคะ เพราะว่าเราผ่านชีวิตมาแล้ว
อ่าฮะ
อืม
ประมาณหนึ่งประมาณ สามสิบปี
เออ
ค่ะ
เราพอจะเข้าใจว่าเออผู้ชายเนี่ยเขารู้สึกยังไงยกอย่างเช่นเขาจะไปเที่ยวกับเพื่อนแต่เองดึกเราทำไมไม่กลับสักทีอันนี้จะไม่เจอ
อืม อืม
เพราะว่าเราจะบอกว่าเฮ้ยอยู่อยู่สักหน่อยอีกก็ได้นี่เพราะว่า
ใช่
อืม
เป็นคนที่ทำงานไม่ใช่หรอเดี๋ยวกลับมาจะน่าเกลียดนะ
ใช่ เอ
อืม
อ่าเข้าใจไป
อ เอ
เ
อีกอืม
อ
ออ
ยังไงอีกล่ะ
เท่านั้นยังไม่พอนะคะสาววัยสามสิบบวกบวกอย่างนี้นะคะแน่นอนค่ะพวกเราถ้าสมมติว่าคุณคบปุ๊บเนี่ยจะรักจริงหวังแต่งเลยทีเดียว
เออ อ่ามัน
จะไม่
ไม่เสียเวลาไม่เสีย
แน่นอน
ไม่เสียเวลา
เวลา
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เนี่ยก็คือว่าแบบ
ไม่ใช่ก็ไม่ปล่อยค่ะ
ไม่ใช่ก็ แหม
เออ
คือถ้าเกิดสมมติว่าคบกันปุ๊บเนี่ยพวกเราจะมีความอดทน
เออ
อืม
อดทนสูง
อืม
ทะเลาะกันปุ๊บก็จะใจเย็นๆจะไม่แบบเอะอะเลิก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 อย่างนี้
อืม เออ
อืมอืม
ไม่มีแล้วก็น้อยมากที่จะมีชู้นะคะเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
สาววัยนี้นะคะมักจะมีหน้าที่การงานที่มั่นคงแล้วก็พร้อมที่จะช่วยคุณเนี่ยหากินแล้ว
ใช่
อืมอืม
ทำงานทำเงินอะไรอย่างนี้
ไม่ชูไม่ชู
ค่ะ
อ่ะอยากจะบอกว่าวัยนี้นะไม่ได้แบบเขาเรียกได้ว่าแบบไม่ได้โปรโมทแต่ว่าเราโสดจนต้องประกาศกันเน่
เออนะคะ
จ้า
อะ
ต่อมาเขาบอกว่าไม่ต้องดูแลมากนะคะแถมยังดูแลแฟนได้อีกด้วย
อืม เออ
อืม
คือเป็นผู้หญิงสมัยใหม่เนี่ยเป็นคนที่โตกว่าเพราะฉะนั้นการงานการเงินดีกว่าอ่าเด็กๆอยากได้สตั๊ดเหรอจ๊ะบอกพี่สิจ๊ะพี่ซื้อให้
อืม
อื
<laughs>
ม
พี่ทำให้ได้ทุกอย่างเออพี่ประเคนน้องแล้วก็เป็นผู้หญิงสมัยใหม่ที่เรียกว่างอนเองง้อเองหายเองไม่ต้องห่วงพี่ค่ะอย่างเงี้ยอยู่คนเดียวได้เออ
เออ อยู่คนเดียวได้นะถ้างอนเองงอเองอ่ะ
เออนะคะอย่างอย่างต่อมาเขาบอกว่าเธอจะไม่เปลี่ยนไปคือไม่ต้องกลัวเลยคือคนที่อายุสามสิบเนี่ยเขารู้แล้วแหละเหมือนอย่างที่พี่ปอนบอกคือ
เออ
อืม
รู้แล้วว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วก็รู้จักตัวเองมาประมาณหนึ่งเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าเฮ้ยเขาจะเปลี่ยนไปหาคนนั้นคนนี้คบไป
ค่ะ อืม
อืม
สักพักแล้วนิสัยเปลี่ยนคือจะคงที่ละ
อืม
เออช่างมันเถอะ
เริ่มต้นยังไงก็ตอน
ค่ะ
เออเป็นอย่างนั้น
นั้นก็อย่างนั้นแหละ
ใช
ถูกต้องนะ
อืม
่
คะสุดท้ายนะคะเขาบอกว่าถ้าเคยเจ็บมาก่อนเขาจะเห็นคุณค่าคุณมากๆเลยเพราะเขาก็เคยเจ็บมาเหมือนกัน
เออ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 
นะคะเขาบอกว่าผู้หญิงแบบนี้เนี่ยคือเขาจะรู้สึกแล้วว่ารักแท้มันหายาก
ยังไง อืม
คือแบบอุ้ยผ่านมาไม่รู้กี่คนต่อกี่คนพลาดรักมาไม่รู้กี่คนต่อกี่คนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเนี่ยคือเจ็บปวดมา คนคนนี้จะรักษาแผลใจให้
อุ้ยจ้ะ
นี่
นี่ไง
แล้วบอกเลยว่าผู้หญิงที่อายุยังไม่ถึงสามสิบอย่างพวกเรานะคะเกิดเป็นผู้หญิงอย่าเล่นตัวมากนักเพราะว่าไม่งั้นผู้ชายจะหันไปรักกันเองนะคะ
ว้า
ซึ่งมัน
ย
หมด
เกิดขึ้นแล้ว
หมดโลก
ใช่แต่อยากจะบอกว่าอีกข้อหนึ่งข้อดีของผู้หญิงวัย
ใช่
สามสิบ คืออะไรรู้ไหม
อืม
เออ
คือพวกเธอเนี่ยจะไม่ค่อยปันใจไปหาคนอื่นด้วย เพราะว่าสาวๆวัยนี้เนี่ยเนื่องจากว่าโซเชียลมันเยอะทุกอย่างแบบตัวเลือกเขาเยอะกว่า
อืม ค่ะ
อืม
แต่สาววัย สามสิบ ไม่ใช่ว่าไม่ฮอตนะจ๊ะ
อืม
อืม
แต่พวกเรารู้จักไตร่ตรองแล้วก็คิดถ้าเกิดว่าทำอะไรแล้วมันมีเอฟเฟกต์กับ relationship อย่าทำดีกว่า เพราะมัน
ใช่
อืม
เสียเวลาอืม
แล้ว ค่ะเออ เรามาดูกันดีกว่าว่าสาวอายุที่ไม่ถึง สามสิบ
อืม
เอามาดูฝั่งตรงกันข้ามกันบ้างคุณผู้ชม
ค่ะ
เพราะดิฉันเนี่ยเป็นฝั่ง
ค่ะ
สามสิบ อัพ
อ่าฮะ
เออ
เราดีขนาดนี้ แต่ไม่ดีล่ะ พวกแบบยี่สิบเจ็ด สิบแปดอะไรอย่างเงี้
เออเออ
อ้าว
ยเป็นยังไงคุณเป็นยังไง
อะไรอะไร เปรี้ยมากเลยอ่ะ
ทำไมต้องกัดฟันอ่ะ
สิบเจ็ดลืมไปแล้วว่าเท่าไหร่ว่าตอนนั้นเป็นยังไง
เออ งองแงง
งองแงงอ้อนไปหมดอะทำไมไม่กลับบ้านเวลานี้เลิกงานดึกเขาหิวข้าวรอชั่วโมงนึงแล้วทำไมต้องทำงานหนักขนาดนี้ทำไมไม่ออกมาเลยอย่าง
เออ ท้อง
งอง
งี้
แล้วแฟนก็ท้อง
แงง
งอแง
เดียวกันปะล่ะก็ไปกินเด็
เออ
ทำไมอะแล้วถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ามีแฟนแล้วต้องกินข้าวคนเดียวมีทำไม
<laughs> ใช่ อะไรอย่างนี้
อ๋อแล้วก่อนหน้านี้กินไงก่อนหน้านี้อดตายเหรอ
เออ เออ
นี่ไงเป็นไง
อะไร
ผู้ชายจะมีข้อถกเถียงกับเรา
นี่
จริงจริงแล้วที่สำคัญคืออะไร
ตลอด
พวกเด็กๆเนี่ยเขาดูแลตัวเองยังไม่ได้เหมือนกับว่าในเรื่องของการเงินนะมีอะไรก็มาขอมาอ้อนแบบ
เออ เออ อยากได้อันนั้น
เออ ก็ก็ไปซื้อดิ
ก็หนูยังไม่ทำงานอะอยากได้อะ
พ่อแม่ทำงานยัง
ทำค่ะ
ขอพ่อแม่ดิ
ไม่ก็ไม่เหมือนกันขอพี่ดีกว่า
อ่ะก็ได้ก็ได้ อย่างเงี้
เอ
เนี่ยก็ต้องเสียตังค์ให้เด็กอีกถ้าคบ
ยเห็นไหม ท้ายที่สุดก็ต้องเสีย ใช่
เออ
เราอ่ะง่าย
ยังไง
ก็ได้ตังค์ตลอดอยากได้อะไรบอกน้องบอกพี่
เออ
เฮ้ยเรา
เหมือนน้องเมื่อวานอ่ะเหมือนน้องแก๊งเมื่อวานอ่ะ
เออ ยัง
เออ
แก๊งธรรมศาสตร์อ่ะอยากได้อะไรบอกพี่
ไง
โอ้โห
เออ
รักบงรักบี้อุปกรณ์อ่ะพี่โอเค
พี่พร้อม
พี่บอก
ใช
พี่พร้อ่มที่บ้านแทบจะปูสนามรักบี้
แล้ว
เออเออ
แล้วตอนนี้
ใช่ เห็นไหมหนึ่งเราไม่ง้องแงงสองเราดูแลตัวเองได้
เออ อืม
ค่าใช้จ่ายอะไรเราดูแลตัวเองได้
ถูกต้อง
อืม
สามคือเราไม่ได้อยู่ในวัยที่แบบว่าคะนอง
อ่ะ
อืม
สาวๆวัยสิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบอัพนี่จะรู้สึกว่าตัวเองฮอต
เออจริง
จะ
ฮอตม
เออ
ชอบออกไปแบบว่าดูซิว่าฉันฮอตแค่ไหน
าก
ไป flirt ไปจีบกับคนนู้นคนนี้
อืมไป flirt เออ
ยุคนี้ฉันไม่มีแล้ว
ใช่
นะคะ นั่งพับเพียบเรียบร้อยอยู่ที่บ้านทำวัดเช้า
ชิล
ใช่
ทำวัดเย็น
ใช
หรอ
่
ใช่
แล้วเราจะเข้าใจโลกมากกว่าปกติไงคืออย่าง
อืม จริงค่ะ
อืม
เป็นเด็กอายุแบบ สิบเจ็ด สิบแปด เวลาแฟนเราที่เป็นคนโตกว่าทำงานเยอะๆ เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่สนใจเราเลยแต่ว่า
ถูก
อืม
พอเป็นผู้หญิงอายุวัยแบบสามสิบ
อืม
อัพขึ้นไปแล้วเนี่ยพอเราได้ทำงานเราจะรู้แล้วว่าเฮ้ยการงานมีความสำคัญอนาคตมีความสำคัญ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทำงานแล้วแฟนเราก็ทำงานเหมือนกันเรา
ใช่
อืม
จะรู้สึกเออมั่นคงชีวิตมั่นคงแล้ว
เราเริ่มหาความมั่นคง
จริง
ถูกต้อง
เนาะสามสิบ
จริง
ถูกต้อง
อัพเนี่ย
เมื่อก่อนเวลาเลือกแฟนจิ๊บจะเลือกที่อะละ นิสัยต้องตามใจเรา หรือ
อืม
อืม
ไม่ก็ต้องหน้าตาดี ไม่ก็ต้องแบบเป็นบุคคลมี
อืม
character มีเสน่ห์ที่เราชอบ
เออใช่
แต่หลังๆมาพออายุเลยยี่สิบห้าขึ้นมาเนี่ย แต่ละคนที่แบบเลือกที่จะแบบคุย
สเปคลดไหม สเปคลดไหม
ลดไม่พอเหลืออย่างเดียวคือหนึ่งขอขยันทำงานสองคือเป็นคนมี character พอละจบอย่างเงี้ย
หลังๆมานี่ไม่มีอะไรนะ สเปคอะไม่มีอะไรเลย
เออเออยังไง
เป็นคนพอ
โอ้โห
ง่ายไปป่ะง่ายไปตอนนี้ง่ายไป
เอาเหรอ เหรอง่ายไปนะง่ายไปนะเออ
เออเออนะคะ ก็ท้ายที่สุดแล้วก็อยากจะบอกหนุ่มๆนะจ๊ะว่าผู้หญิงเนี่ยอย่าไปดูอายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะให้ดูที่นิสัยใจคอเข้ากันก็โอเคแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ อื
อย่ามาประณามผู้หญิง
ม
สามสิบ อัพแบบพวกดิฉันนะคะว่าอุ๊ยแก
เออ
่
และนี่เป็นการแถลงการจากพวกเราสามคนนะคะ
เอ อ แล้วถามกลับหน่อยเถิดแล้วเธอจะไม่แก่บ้างหรือไง
เออ
นะ
ก็ตามๆกันมาแหละวะ
โอเคอะยังมีเรื่องราวดีๆจาก King Power มาฝากด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่า King Power จัดงานแถลงข่าวการแข่งขันกีฬาขี่ม้าโปโล ชิงถ้วยพระราชทาน Thailand Polo Kings Cup สองพันสิบห้า ครั้งที่ เก้า นะคะ โดยร่วมกับสมาคมกีฬาขี่ม้าโปโลแห่งประเทศไทย ปีนี้เนี่ยมีทีมเข้าร่วมทั้งสิ้น หก ทีมค่ะ โดยมีทีม King Power จากประเทศไทยแข่งขันด้วยนะคะ รอบชิงชนะเลิศเขาจัดกันวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาที่สนาม วี อาร์ Sport Club อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
ค่ะ
อืม
เป็นงานที่จู
อืม
จัดไป
จีมาก
จัดไปยิ่งใหญ่มากนะคะ หลายคนก็ไปทีมงานเก๋มากให้แต่งตัวเป็นแบบเหมือนย้อนไปสู่ยุคประมาณแบบ
คุณชอบอยู่แล้วเนี่ยเออ
หนึ่งแปดเก้าศูนย์อะไรอย่างเงี้ยวิกตอเรีย
เออ
เออ
นนะคะ แล้วก็แบบแต่งตัวขี่ม้ากัน
จ้ะ ค่ะ
อืม
อ่ะช่วงหน้ามีอะไร
อืม
มีกิจกรรมดีๆนะคะ
คุณ
มาฝากกันนะคะ ใครที่ยังไม่ตื่น
จ้ะ
วันนี้ได้ตื่นแน่นอนค่ะ กับกิจกรรมนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอะไรค่ะ
ก็เข้าใจอะนะว่า working woman อย่างเราแม้จะมั่นหน้าขนาดไหน แต่ก็หวังลึกๆ ให้มีชีวิตรักที่ดีดี และราศีที่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องความรักได้แก่ ราศีตุลแม้การงานของคนเกิดราศีตุลในปีนี้จะขึ้นสุดๆ แต่เรื่องความรักก็ล่วงสุดๆเหมือนกัน ดังนั้นวิธีแก้ก็คือ คุณต้องใจกว้างเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา เอาน้ำเย็นเข้าลูบประคับประคองกันไปให้ตลอดรอดฝั่งนะคะ สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส แป้ง Maybelline White Super Fresh จาก Maybelline New York